สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกระเป๋าใส่มือถือจาก topologie กันนะครับ โดยเราจะมา unbox กันและพูดถึงรายละเอียดและเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกกระเป๋าใบนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เรามาเริ่ม unbox กันก่อนนะครับ โดยที่ผมซื้อมาจะมี 2 อย่างนะครับ จะเป็นตัวกระเป๋านะครับกับตัวสายนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวกระเป๋ากันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าใส่มือถือนะครับ รุ่นของเขาก็คือ Phone Sacoche นะครับ ที่ผมเลือกมาจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้เลยครับ ก็ในส่วนของแบรนด์นี้นะครับ เขาจะชอบขายกระเป๋าแยกกับสายนะครับ โดยที่เราสามารถเลือก mix and match กันได้ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนลักษณะไหนตามใจของเรา ก็จะเป็นเอกลักษณ์เด่นของตัวแบรนด์นี้ ต่อไปเดี๋ยวเรามาแกะสายกันนะครับ ด้าน packaging ก็มีซองเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมีป้ายนะครับ ด้านในก็จะมีบอกรายละเอียดการใช้งานคร่าวๆนะครับ Phone Sacoche นะครับ แล้วก็จะมีบอกว่าตัวนี้เป็นกระเป๋านะครับ ซึ่งเราก็สามารถไปเลือกสายตามที่เราต้องการได้ เดี๋ยวผมขอแกะป้ายออกแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปกระเป๋าด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ที่ผมเลือกตัวนี้มา เพราะผมว่ามันค่อนข้างจะเหมาะกับการใช้งานของผมเวลาออกไปเที่ยวที่ไม่ได้ต้องการพกของอะไรเยอะแยะนะครับ โดยด้านหน้ามันจะมีซิปซ่อนอยู่ 2 อันนะครับ ด้านบนนะครับ มันจะเป็นช่องเล็กๆนะครับ เอาไว้ใส่พวกกุญแจได้ ส่วนด้านล่างซิปลักษณะเดียวกัน แต่ว่าช่องมันจะลึกกว่า โดยที่ด้านในนะครับ ตัวสีดำที่ผมเลือกมามันจะตัดกับสีแดงนะครับ ส่วนของช่องด้านบนนะครับ มันจะมีสายสีดำนะครับ เอาไว้คล้องพวงกุญแจได้ แล้วก็เก็บไปอย่างนี้ ความลึกของก็ด้านล่างก็ประมาณนิ้วของผมนะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นเอาไว้คล้องสายนะครับ โดยจะมี2ข้างที่เราใช้คล้องสาย ส่วนตรงกลางก็จะมีอีก3รูนะครับ ในกรณีที่เราต้องการคล้องอะไรเพิ่มเติมนะครับ มาดูที่ด้านหลังกันนะครับ มันจะมีห่วงเล็กๆ ให้เราคล้องอะไรที่เราต้องการได้ เย็บกับฝาเปิดด้านหลังนะครับ โดยฝาตรงนี้เขาก็เอาไว้ใส่โทรศัพท์ได้ เวลาเราหยิบเราก็สามารถหยิบได้รวดเร็ว เดี๋ยวผมจะมาลองใส่โทรศัพท์ให้ดูนะครับ ก็จะใส่มือถือทั่วไปได้พอดีนะครับ แล้วเราก็สามารถนำมือถือออกมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ เราไปต่อกันที่ด้านในนะครับ โดยด้านในมันจะปิดด้วยกระดุมนะครับ โดยกระดุมของเขาจะมีที่ให้เราสอดนิ้วเข้าไปเพื่อปิดกับเม็ดกระดุมได้ง่ายๆนะครับ ตัวด้านในเวลาเปิดมาเขาจะแบ่งเป็นด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ซึ่งตัวด้านบนเนี่ยเขาก็ตั้งใจมาให้เราใส่แบงค์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่แบงค์ดูกันนะครับ อันนี้เป็นแบงค์ประเทศไทยนะครับ ก็จะเห็นว่าเราใส่เข้าไปได้ พอดีนะครับ โดยในส่วนของกระเป๋าตังค์ด้านบนเขาก็จะมีที่ให้ใส่บัตร2ที่นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่บัตรดูนะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถใส่บัตรกับเงินได้อย่างพอดีเลยนะครับ โดยที่ซิปของเขาก็จะมียางซีลไว้อยู่นะครับทำให้ดูแข็งแรงทนทานมากขึ้น ต่อไปมาดูกันที่ส่วนด้านล่างนะครับ ในนี้เขามีซองกันชื้นมาให้ เดี๋ยวเรามาลองใส่พาสปอร์ตกันนะครับ โดยช่องนี้เขาทำมาให้ใส่พาสปอร์ตได้พอดีเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าจะมีซองซิป โดยที่เขาใช้ผ้าเป็นตะข่ายนะครับ เพื่อให้เราสามารถใส่อะไรที่ยืดหยุ่นได้หน่อยนะครับ อันนี้ผมใส่เป็นหูฟังที่มีความนูนระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสายกันนะครับ แล้วเราจะไปแพ็คของกันว่ามันจุได้มากแค่ไหน แล้วก็เหมาะกับการใช้งานของผมยังไงบ้างนะครับ เรามา unbox กล่องสายกันนะครับ เราก็ดึงออกมาง่ายๆไม่มีอะไรยาก ในนี้ก็จะมีพลาสติกพันสายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอแกะพลาสติกแป๊บนึงนะครับ โดยตัวกล่องด้านหลังก็จะมีบอกว่าสายนี้เราเอาไปใช้กับกระเป๋าใดก็ได้ของแบรนด์นะครับ ความยาวของสายนี้จะอยู่ที่ 116 ถึง 142 เซนนะครับ สามารถปรับความสั้นยาวได้ โดยสายที่ผมเลือกมาก็จะเป็นสายหนังสีดำนะครับ โดยอีกข้างนึงเขาจะมีสายให้ปรับได้นะครับ โดยตรงนี้เขาจะมีปุ่มให้เรากดนะครับ เวลาเราจะปรับเราก็กดแล้วก็ดึงนะครับ โดยที่ทั้งสองข้างเขาก็จะมีตะขอเอาไว้เกี่ยวกับตัวกระเป๋าก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมมาลองติดกับกระเป๋าให้เพื่อนๆดูนะครับ เรากดแล้วก็คล้องไปอย่างนี้นะครับ มาที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ กดแล้วก็คล้องนะครับ โดยที่สายหนังสีดำมันก็จะมีโลโก้เป็นสีแดงคาดไว้อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราปรับให้สายสั้นที่สุดก็จะอยู่ที่ 114 เซนนะครับ ตัวกระเป๋าจะเป็นผ้าซาตินนะครับ ซึ่งมีลายสกรีนสีขาวของแบรนด์นะครับ ให้ความนุ่มนวลแต่ก็ยังดูทนทานอยู่นะครับ ตัวตะขอจะเป็นเหล็กนะครับ ดูแข็งแรงทนทาน โดยเวลาคล้องออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ให้ดูกันนะครับ เวลาใส่มาจะอยู่ที่ระดับเอวนี้ของผมนะครับ ลองใส่ไปด้านหลังนะครับ ลองเอามาไว้ด้านหน้านะครับ เวลาเราเปิดขึ้นมาส่วนของกระเป๋าตังค์ก็จะอยู่ในระดับนี้ให้เราหยิบจับได้ง่าย ๆนะครับ โดยส่วนของสายที่ยาวนะครับ เพื่อนๆก็สามารถผูกเป็นแบบที่เพื่อนต้องการได้เลยนะครับ โดยที่ของผมจะขอผูกเป็นโบอย่างนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ของที่ผมใช้จริงๆในชีวิตประจำวันของผมนะครับ เริ่มจากกุญแจบ้านนะครับ ผมขอใส่ไปในช่องแรกนะครับ ตัวนี้จะใส่ได้ค่อนข้างพอดีนะครับ ปกติผมจะพกลิปมันขอใส่ไว้ด้านบนนะครับ ใส่ได้พอดีนะครับ แล้วก็ใส่ลูกอมไว้ด้านบนด้วยนะครับ ถ้าลูกอมเดี๋ยวลองเอาไปใส่ไว้ด้านในอาจจะดีกว่า ส่วนของกระเป๋าตังค์นะครับ เอามาใส่บัตรแรกเข้าไปนะครับ ใส่บัตรที่2เข้าไปนะครับ ธนบัตรแบงค์ไทยนะครับ ใส่เงินเข้าไปนะครับ ก็จะปิดได้พอดีนะครับ อย่าลืมพาสปอร์ตเวลาไปเที่ยวนะครับ พอดีนะครับ ผมขอใส่ quick stand ไปด้วยเผื่อต้องการขาตั้งมือถือระหว่างทริปนะครับ ตัวลูกอมผมก็ใส่ไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมหูฟังไว้ฟังเพลงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูแอลกอฮอล์ฉีดมือนะครับ ว่าจะใส่ไปได้ไหมก็เท่าที่ลองมันอาจจะแน่นเกินไปนะครับ ปิดไม่ได้ อาจจะต้องหาวิธีพกแอลกอฮอล์ฉีดมือแบบอื่น แต่นอกจากนั้นเท่าที่ผมใส่มาก็ไม่มีปัญหานะครับ เรามาลองปิดดูนะครับ อย่าลืมของสำคัญในชีวิตนะครับ มือถือเรามาใส่กันไว้ที่ด้านหลังนะครับ ปิดด้านบนนะครับ หลังจากแพ็คของทุกอย่างที่ผมใช้เสร็จนะครับ ความหนาก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็เป็นเพราะว่าเราใส่หูฟังนะครับ มันก็มีความหนาอยู่ตรงกลางนิดนึง จริงๆเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องปิดกระดุมด้านล่างเสมอไปนะครับ เราสามารถปล่อยอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมมาลองใส่ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเวลาที่ผมใส่โดยไม่ติดกระดุมนะครับ โดยถ้ามาพูดถึงตัวสายหนังนะครับ ตัวนี้เวลาที่ได้มาในกล่องก็อาจจะมีความงอเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีรอยยับอะไรบนหนังนะครับ ปกติตัวนี้มันจะมี3สีนะครับ มีสีเขียวเข้ม สีดำตัวนี้ แล้วก็สีฟอกฝาดปกตินะครับ ที่เป็นสีครีมๆ ผมคิดว่าตัวสายถ้าใช้ไปนานๆ มันก็จะมีการเฟดตามการใช้งานของเรานะครับ ซึ่งก็ให้ลวดลายที่สวยงามไปอีกแบบ เป็นยังไงกันบ้างกับกระเป๋าตัวนี้ครับ Phone Sacoche จาก topologie นะครับ เหตุผลที่ผมเลือกกระเป๋าใบนี้ก็เพราะว่ามันค่อนข้างจะเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของผมนะครับ โดยที่เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่ามันก็ใส่ของที่จำเป็นสำหรับผมได้ทุกชิ้นนะครับ โดยที่ผมเลือกเป็นสีดำมาก็คิดว่ามันน่าจะเข้ากับการแต่งตัวทั่วไปของผมนะครับ อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราใส่ของเต็มแล้วเราไม่ได้ติดกระดุมเราก็สามารถวางตั้งไว้บนโต๊ะแบบนี้ได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถถามมาได้ในคอมเมนต์นะครับ และเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สินค้าต่างๆในคลิปนี้ไว้ใต้ลิงก์นะครับ นอกจากนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถดูคลิปอื่นที่ผมรีวิวของต่างๆไว้ในช่องได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ผมจะลองไปใช้จริงดู ถ้ามันมีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะกลับมารีวิวอีกทีนะครับ บ๊ายบาย